ไอ้ดีเดียว
เฮ้ยเหี้ยโคตรโหดโคตรเร็ว
อ๋อกูตกเขาตาย ไอ้เหี้ยกูลืมไปว่าต้องกดชิปทั้งโลกไปสัตว์ต้องกระโดดตามกูทำไม
เอาก็มาช่วยไง
มาแล้วจ้าว้าวว้าว
เอาอีกแล้ว
กูไปชนเสาตายอีกแล้ว what the fuck
Finally.
Hit me.
เฮ้ยคิดมีว่ะ
El movimiento.
ยิงแม่ง ว้า
โอ้เหี้ยนี่ อ๋อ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 
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะโตกูยิงซะหมดเลย
ยิงน้องทำไมอ่ะ โอ้ shit
กูยิงหลังกูยิงแล้ว อันเนี้ยอันเนี้ยทะเล
โอ้ยเหี้ย
ปากัด
พี่
กด F ก็สู้ได้มีดอ่ะ
ไอ้สัตว์นรกนี่
มันมีฉลามด้วยนะเว้ย
มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวอ่ะ
ใช่มันมาเป็นฝูงเลย
ช่วยกูด้วย
ดีเดียวเดี๋ยวไปดูกู กูมาแล้ว
Rule number ten. Shut the fuck up.
ไอ้รู้นะว่าเนี่ยจะตับปะกับ
Maybe I can steal it. I got you! Thank you!
ไอ้เหี้ย
เออแล้วก็กระเป๋ามึงอ่ะมันเลิกพกอาวุธได้ด้วยนะเฮ้ยไอ้ยา alligator เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจระเข้ เหี้ย alligator แล้วกูวิ่งจูบกับมันอ่ะแล้วแล้วมันแล้วมันงับขากูงับ alligator เอ้ยนี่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 รถของผู้นำประเทศอยู่นี่
Sorry, Wapo. No props allowed.
มา รถผู้นำประเทศมึงโหดมากนะเว้ยทำคอมกูค้างไว้ได้เลย
แล้วมันก็ burn แล้วมันก็ burn ยางอยู่แล้วมันก็ burn ยางเรื่อยๆด้วยนะเอามัน burn เอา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 ตอนนี้กูเห็นมึง burn ยางแล้วก็รถบุ้งไปเด้งไปเด้งมา เหี้ยแต่กูเอาอ่ะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เอาเฮ้ยเราไม่ไฟไหม้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้จระเข้ติดไฟ เอากด F กด F ไอ้สัตว์นี่มึงฟันรถกูทำไมเนี่ย เฮ้ยแม่ฟังเอ้ยโอ้โดนหนอวาฮาลาวานานานาอูนานา เอายึดไปแล้ว
อย่าวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ก
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ูออนไมเวกันไปด้วยน้องกู
อ้าว
You're okay. I'm good.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงเห็นรถเยี่ยนี่ปะ ไป ขโมยเสื้อในใครมาใส่หน้าวะนะ
Get that chopper up and running.
ฮะ
มึงก็ลองดูตัวละครมึงดีมันเหมือนขโมยเสื้อในใครก็ไม่รู้มาใส่หน้าขโมยมาข้างเดียวเลยนะไม่ขโมยไปคมคมวะมึงลองคิดสภาพเจ้าของเขามาเจอดูดิเอาเอ้ยไอ้เหี้ยเสื้อในกูหายไปในข้างหนึ่งเอ้ยข้างหนึ่งอ่ะ ยังไงเราไปถึงเราก็ต้องได้ขึ้นเครื่องบินกับมันอยู่ดี เอ้ยกูตาย
What the fuck
โอ้ยอย่าฉลามฉลามนะชอบงับคุณแต่คุณนะชอบแต่ผมนะชอบคุณงับกับพ่อกับแม่มึงที่มันจะงับมึงตายเอา
Muy bien, Danny. You'll be boarding those ships as our assault element. Julio, where are you?
เฮ้ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงได้ยินเสียงคำว่ามึงได้ยินเสียงมันพูดว่า terrorist อะ
พี่ terrorist แล้วก็โดนเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยกูยิงมึงอีกแล้วอะไรวะกูนึกว่าตัวมันไฟไอ้สัตว์
เออตัวอะไรอยู่ใต้น้ำ
ไม่มี
มี
โอ้ว้าวฉลามไม่ฉลามมาชอบงับคนแล้วงับเหี้ยอะไรมันมีสามตัวพ่อมึงกูตายตีไงสัตว์ชอบงับกูจังมามามากูงับคืนนะมากูงับคืนนะ
ฉลามมันชอบกินไก่ป่าวะ
ยินแม่มึงเจ้าไก่กูเป็นทุนล่อแย่ๆเลย เอ้ยแต่ฉลามมันไม่สามารถกัดมึงกับกูให้ตายได้เว้ย
ใช่มันไล่กัดกูอยู่นะช่วยกูด้วย
ไม่กูก็โดนมันไล่กัดเหมือนกันให้มันไปไล่กัดมึงต่อเลือดกูเหลือหนึ่งมันชอบงับให้เลือดเหลือหนึ่งให้ใกล้ตายแล้วก็แต่แต่ก็ไม่ตายความทุรนทุรายนี่เป็นเหี้ยอะไรกันแล้วมันแล้วมันงับแล้วมันงับให้เลือดเหลือแบบใกล้ตายจริงๆด้วยนะแต่มันแต่มันไม่งับให้ตายเว้ยแล้วมันก็ปล่อย
ก็อย่างที่ชอบมีคนบอกไงฉลามชอบงับคุณอ่ะมันมันไม่ได้แดกมันชอบงับมันไม่แดก
งับเฉยๆแบบนี้ไอ้สัตว์ฆ่ากูดีกว่ากูอยากเป็นสไปเดอร์แมน ที่ได้ควงแขนเป็นแฟนคนโก้
Should kill the alarm.
นี่สไปเดอร์แมน นี่สไปเดอร์แมน
เย็ดเจ้
นี่สไปเดอร์แมน
โอ้ โหนี่กูต้องว่ายน้ำอีกว่ายน้
One down.
ไว้หนามไว้หนามไอ้เหี้ยมึงเป็นแถวอะไว้หนาม
ำว่ายน้ำไปอีก
ไอ้เหี้ยไว้หนาม
You make it sound so
ไว
Shut up
easy, Juan.
้หนาม ไว้หนาม ไว้หนาม
Shut the fuck up
ไว้หนาม แต่เจอหนามแต่พูดว่าไงไว้หนาม ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว กูกูหัวเราะไม่ไหวแล้ว You are my friend อ้าวโอ้ยโอ้ยจะมาเตโบ อยู่ดีๆกูก็ร้องเพลงเราตกขึ้นมาแบบเหี้ยอะไรไว้สัตว์ใจเดียวมึงกับเขาก็มึงกับเขาก็แค่ you are my friend เหมือนกันนั่นแหละเป็นแฟนกันตลอดไปไม่ได้หรอกนะเป็นเพื่อนกันดีกว่า ฮัลโหล เหี้ยกูอ่านกูอ่านมาลูกา ดาเป็นมาดากัส
Castillo controls all of Yara, so we got to weaken Castillo.
การ์ไอ้เหี้ยไปเต้
ไป
ไป สลุนมีชีทอน
See you, asshole!
ไอ้โจริโซ เจอหัวใจกระดาษเบาๆก็ขาดเบาๆก็ ปลิว
That I believe you at all, but then
เธอ
why don't you help?
หัวใจกระดาษเนี่ยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ดีๆกูก็อยากร้องหัวใจกระดาษขึ้นมาซะงั้น